เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับโยกิแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา solo rank กับการรีวิว skin ใหม่นะครับ ชื่อว่า Ghastly Visitant Seal นั่นเองนะครับ หรือว่าซิลผีกองกอยผีตาเดียวนะครับผม นี่ skin อย่างเท่นะครับ คือเห็นผมเป็นซิลโลแรกนี่บอกเลย ผมไปซ้อมกับ ID ลองมาเป็นแบบ 5-6 เกมเลยนะครับผม บอกเลยว่าช่ำแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> นี่ก็เล่นประมาณนี้นะครับ มีออกตัดเลือดนะ แล้วก็มีเจาะก่อเวทแล้วกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยผมเป็นซิลเลนกลางนะครับ วูคองเขาอยากจะฟาร์มนะ ผมก็ให้เขาฟาร์มไป ก็พลังแฝงเป็น Holy Thunder นะครับผม นี่ ซึ่งซิลเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งนะ ใครเล่นช่ำๆแบบว่าแบบเก่งๆเลยเนี่ยคือตัวแบกได้เลยนะครับผม ท่า2มาปุ๊บ โอ้โห stack หมดเร็วมากเลยนะ รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ 3 วิเท่านั้นเองครับ stack นะครับผม คือเวลาเล่นซิล patch นี้เนี่ยมันก็ต้องแบบรีบเข้าเลยครับ เพราะว่าไม่งั้น stack หมดเอาแล้วนี่คาเฟนี่ยังไง คาเฟนี่มันเล่นต่อว่ะ ผมมี flick <laughs> flick ทำไมวะเนี่ย เอาดี เนี่ยเขาเรียกว่า make sure นะครับผม make sure ว่าเก็บ Bad Blood ได้ first blood นะครับ flick ใส่เลยนะครับผม <laughs> กลัวปลากงจักไม่โดน ถอยก่อนถอยก่อน มาช่วยตีลิง ยังไงลิงก็เลเวล4เมื่อกี้ลิงแท็กเลนกลางไม่รอเลย <laughs> ลิงเข้าแล้วเพื่อน ผมปากงจักไปหนึ่งที เฮ้ยท่าสองเราไม่มี cooldown เพื่อน เราตามกงจักอัดหน้าครับผมเอาดี2 kill ครับตอนนี้ ถือว่าเป็น skin ที่เท่นะ ผมรู้สึกว่าซิลอันนี้นี่ก็ดูแบบว่าน่ากลัวดีนะครับผม เพราะว่ามันเป็นผีกองกอยนะครับ <laughs> ยังไงแก๊ก รอเราเลเวล4แก๊ก เดี๋ยวเราจะแบบว่าสับมันรัวๆ เฮ้ย มันเอาเราว่ะ ต้อง save ก่อนครับ มาอย่างเยอะ ล่อมันโจ๊กเกอร์ เอามัน มันหิวเดอะแฟตอะ นั่นแหละ ถอยถอยถอยเพื่อนมันมาหมดเลย <laughs> ผมไม่มี ulti นี่ครับผม ไม่มี ulti โอ้ย แก๊กมันดึงไปแล้ว โอเค คือเล่นซิลเนี่ยต้องเข้าจังหวะประมาณแบบจังหวะ2จังหวะ3เลยนะครับ คือเข้าจังหวะแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบว่าแตกก่อนนะครับ ด้านล่างเพื่อน ด้านล่างเพื่อน อ้าว เราเห็นไฟล็อกซี่ในย่าเฉยเลย บั๊กเกมมาเนี่ย <laughs> แก๊กเข้าไปเลยแก๊ก มันมีล็อกซี่อยู่นั้น มากงจักท่า2 stack ครบปั่นครับผม ไม่ตายว่ะ กงจักอีกทีนึงโอเค สวยอยู่ครับ ไอ้คาเฟนี่ขอฟิก <laughs> คาเฟ่ขอมาให้พ่อปากงจักหน่อยแต่ผมจะออกไงวะเนี่ย โอ้ไม่มี โอ้มันมาแล้วว่ะเดอะแฟตมาเวเลสมา บิงออก โอ้โหไม่ผ่านป้อมว่ะเพื่อนๆ โอ้โห ช่วงนี้เราฟาร์มไปก่อนนะครับ อ้าวแล้วนี่ยังไงเนี่ยเวเลสยังไง โอ้โหไม่กงจักไม่โดนครับ สับไปเลยแล้วกันน่าจะตายอยู่ โอเค เวเลสมันห้าวนัก
On my way.
ไปด้านล่างครับเพื่อน
Your tower has been destroyed.
ลิงไปทุบคาเฟนี่แป๊บเดียวตายแน่นอนเพื่อน เอาคาเฟนี่อยู่นี่อีก <laughs> สับทีนึงครับผมโอเคได้ตัดเลือดแล้วนะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมต้องออกตัดเลือดนะเพราะว่าฝั่งเขามีเวเลสกับล็อกซี่นะครับถ้าผมไม่ออกตัดเนี่ย คือทีมมันจะสู้ โอ้โหยาขอร้องเดอะแฟต
You have been defeated.
โอ้โหทำไมมันมีคนมาซ้อนจังหวะแบบ เลิก fight แล้วแบบมีคนมาซ้อนตลอดเลยนะฝั่งตรงโอ้มาหมดเลยว่ะ อย่างนี้อันเลยเอาป้อมบนได้นะ
Has been
เดี๋ยวผมใกล้จะได้บูมสติ๊กแล้วนะครับผม
Enemy onslaught.
โอ้ฝั่งเราตายหมดเลยว่ะ
Ally has been
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยด้านบนตายหมดเลยเหรอ
defeated.
เอ้า อะไร ยังไงดีวะเนี่ยไม่รู้จะช่วยยังไง <laughs> damage มันแรงแยกดันหนอ ผมว่าป้อมบนแตกแน่เลยวะ เดี๋ยวผมต้องไป ulti ใส่คูๆไปก่อน แล้วก็วิ่งออกมา <laughs> เคลียร์ creep ก่อนครับโอ้ลิงไปทุบล็อกซี่ทำไมแต่ทำไมลิงไม่ทุบเดอะแฟนแล้วเพื่อนโอ้โห มันจะตายมันนั่นจะทุบล็อกซี่นี่ครับผม ยังไงวะเนี่ยคาเฟนี่อยู่บนเลือดน้อยๆอย่างนี้ผมไม่มี ulti นะแต่ผมว่าผมมี flicker อ้าวนี่ flick ไปแล้วดึงสวยเรียบร้อยครับ ฝั่งเราไม่ได้ป้อมเลยครับฝั่งเราไม่ได้แตะป้อมเลยนะครับผม เคลียร์ป้อมให้หมด เดี๋ยวผมจะออกเป็นเดเดมนะครับ แก๊กดึงมาแก๊กดึงสวยอยู่ เรียบร้อยครับผมมวย เอาจริงมวยนี่โดน combo เดียวตายเลยนะถ้าผมแบบว่าผมได้โซโล่มวยประมาณนี้นะครับ ตัวมันบางไม่ก็คาเฟนี่อ่ะโซโล่ได้อยู่นะครับผมแต่ซิลมันจะแบบว่าโซโล่พวก fighter tank อย่างเวเลสอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้นะครับ ต้องแบบเลือกครึ่งหลอดก่อนนะ ถึงจะแบบว่าเอาลงนะครับ ulti เราอีก8วิเพื่อน ใจเย็นใจเย็น อย่าโดนดึงนะ <laughs> รอครับรอจังหวะ ไอ้นี่มันจะปั่นชัวร์ๆนี่ไงผมว่าแล้ว เวเลสกระโดดแน่ๆนี่ไง มาครับผมสับเอ้าโอ้โหมันผมจะสับล็อกซี่มันไม่เป็นไร คาเฟนี่ฟิกโยกไปหนึ่งทีก่อนจะโดนปั่นโอ้โหมันยังจะเกี่ยวผมโดนว่ะ อ้าว ได้อยู่อันเลนเลือดเต็มกับแก๊กเลือดเต็มอยู่ อันเลน สับมัน อันเลน ยังไง ต้องได้นะจริงๆเอ้าไม่ได้เหรอ เอายังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา เอา อ้าวสวยครับผมโอ้โหสุดๆไปเลย โอ้ปวดหัวเลยว่ะ เอาแดงเอาแดงไป คือผมไม่ต้องเอาแดงก็ได้นะครับให้ลิงเอาแดงเถอะจริงๆมวยผมโซโล่มวยดีกว่า มันมาย่านนี้แน่ๆมาจริง เรียบร้อยครับผม โอ้ยเวเลสมา แปดมา โอ้ย ล้างสวยอยู่แก๊กแต่ผมไม่มีอะไรแล้วเพื่อนผมไม่มีอะไรเลยเนี่ยตอนเนี้ยเอ้ย สแต็กไม่มี โอ้ผมว่าแก๊กตายว่ะผมต้องปล่อยว่ะ ต้องปล่อยแล้วครับต้องปล่อยแล้ว คือฝั่งเรามันอยู่บนหมดเลยนะครับผม เอาแต่ลิงตาย ลิงตายเอ้ยทำไมทีมเรามันงงๆว่าอันเลนมัน140อ้าว150ไปดิอันเลน โอ้บ้านแตกเลยว่ะกันไม่ได้จริงๆอ่ะ ดึงสวยอยู่เพื่อน จะไปไหน อันตีสับไป คือผมรู้สึกว่าทำไมลิงกับอันเลนมันล้วงคาเฟนี่ไม่ได้วะหรือว่าล้วงมวยไม่ได้วะเพื่อนๆหรือว่าล้วงเดอะแฟตก็ได้นะลิงมันทุบเดอะแฟต2 ทีอ่ะผมว่าให้ 2-3 ทีก็ตายแล้วนะครับ ไม่ก็แบบอันเลนก็แบบเป็นลงหัวคาเฟนี่ก็ได้คิวแล้วนะครับผม ต้องกันบ้านอ่ะ กันบ้านรัวๆเพื่อน โอเคลิงเก็บมวยได้มันต้องแบบแยกดันอย่างนี้นะผมว่าเฮ้ย ผมไม่ได้ว่ะผมไม่มีฟิก ฟิกก่อนครับผมไม่มีฟิกเมื่อกี้คือฟิกมาถึงท่าสอง หนึ่งศพ เวเลสจะตายอยู่ เวเลสกระโดดข้ามผมมีบิง เรียบร้อยครับผม ต้องเอาป้อมกลางให้ได้ว่ะป้อมไม่ได้เลยนะครับผม ลิงโดน The Fat Kill ไปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เรา 11 kill นะครับผมคือเอาจริงตอนนี้เนี่ยผมโคตรแรงเลยนะเว้ย แต่คือ มันต้องแบบ มีตัวต่อ damage นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมัน สู้ไม่ได้นะครับผม สู้ได้นะอยู่นั่นน่ะ โจ๊กเกอร์ก็มีนะครับ โจ๊กเกอร์แรงอยู่ตอนนี้ แต่อันเลนเราแบบว่าไม่ได้ kill ใครเลยนะครับผมอยากรู้จริงๆว่า damage อันเลนมันเท่าไหร่ในจบเกมเนี่ย <laughs> อันเลนได้ kill แล้วเว้ยมา ยังไงเดอะแฟตขอสับหน่อยครับโอ้โหมันมีไอ้ดูดคาถาดูดเลือดเด้งเกาะ ยังไงผมมีตัวแข็ง อย่ามาจับผมครับผม เดอะแฟตพาไปด้วยเลย <laughs> ได้มา550โกเยอะอยู่นะครับผม แต่ดันไม่ได้นะทีมเรามันตายหมด โอเค ผมว่าเดี๋ยวผมต้องขายรองเท้าทิ้ง หรือว่าขายอะไรสักอย่างออกสมุดเขียวดีกว่านะครับ เดี๋ยวบอกนี้ก่อนเพื่อน สวยเพื่อนลิงเก็บเดอะแฟต โอ้โห ผมไม่ถึงระยะอันติคาเฟ่ว่ะเมื่อกี้ ไม่งั้นเข้าให้เลยนะครับ โจ๊กเกอร์ตีป้อม สวยครับ ได้อยู่ได้อยู่คาเฟนี่ แตกครับผมปากงจักร อันเลนมันต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยจริงๆ late game จ๋าๆแล้วเนี่ยเพื่อน ตายหมดตายหมดเพื่อนยังไงเวเลส โอ้โห ผมกดแช่แข็งไม่ทันว่ะ <laughs> สมุดเขียวเลย เคลียร์เลนบนก่อนนะครับ มันตี dark มันตี dark เพื่อน อ๋อทำไมแก๊กยืนนิ่งอ่ะ ทำไมแก๊กนิ่งอ่ะเพื่อนแก๊กอย่านิ่งสิแก๊ก แก๊กมันนิ่งในตอนนี้เนี่ย โอ้ผมว่ามันได้ dark ว่ะ ลิงยังไงครับเอามวยไหม อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วครับพลาดละ อันเลนเราตายแล้วด้วยนะครับ แก๊กเรานั่นคือบอทเล่นหรือว่าคนเล่นมันนั่นน่ะ โดนดึงไปแล้วด้วยวะ แก๊กฟิก ลิงแยกดันอยู่นะครับผมต้องห้ามตายอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ผมห้ามตายครับผม ถ้าผมตายนี่คือ บ้านแหกแน่นอน
Has been defeated.
มันดันกลางมาผมก็ต้องก่อเกิดว่ะขายรองเท้าก่อเกิดมา ต้องยื้อไฟ ยังไงผมเข้าได้อยู่นะ เดี๋ยวรอนะครับรอปลากงจักรให้โดนอ่ะ ขอโทษที่ยืนนิ่ง ลงจากรถโอ้โหแก๊กเอ้ยเอ้ยมาตีแล้วมาดิ ครับผม ต้องเคลียร์นี่ก่อนครับ <laughs> ทำไมทีมันดูแบบ สะบัดสะบอมจังเลยว่าแบบเมื่อกี้เนี่ยเอาจริงตอนได้ดาร์กแก๊กควรมานะดึงพลิกเกมได้นะแต่แก๊กมันลงจากรถนะครับผม ยังไงเนี่ยเข้าไปแล้วสับอันติให้หนึ่งทีผมต้องออกแล้วนะผมไม่งั้นแตก
Defeated. Your tower has been destroyed.
ลิงมาเร็วลิงอยู่ไหนเนี่ยลิงอยู่ตรงนู้นนะ
Enemy ultimate.
ลิงอยู่กลาง ลิงเข้าข้างหลังว่ะ
Down.
สวยอยู่ double kill สวยอยู่ดึงโดนกงจักรไอเดอะแฟตแตกครับผมมีก่อเกิด สวยครับผมเอาดี มาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ มันตายห้าเพื่อนต้องเอาแล้วเพื่อนจริงๆรีบดัน ไป รีบดันเลยเพื่อน ต้องจบนะจริงๆผมว่าถ้าไม่จบตอนนี้เนี่ยคือแพ้แล้วนะ ก็ตัวแข็งดีกว่า คือถ้าไม่จบตอนนี้คือแพ้นะเว้ยเพื่อนๆจริงๆคือ มันต้องจบว่ะแล้วมันผมว่าจบไม่ได้ว่ะ ป้อมนี้เดี๋ยวมัน slow creep นะครับแล้วก็เขาจะเกิดแล้วด้วย เอาป้อมนี้ได้ปะ ตีป้อมตีป้อมรีบตีรีบตี เวเลสมันเกิดเวเลสกระโดดแน่ๆ ไปเหอะไม่ได้อะไรแล้วครับ ได้ป้อมมา อ๋อโจ๊กเกอร์ตายเฉยโอ้โห ตัว damage หลักตายว่ะเพื่อนๆ ลิงเข้าหลังแล้ว ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไม่ได้ไม่ได้มวยด้านล่างเพื่อน ไม่ต้องเล่นนะแก๊กไม่ต้องเล่น แก๊ก มันยังไม่จับทีแน่เลยว่ะเพื่อน
An ally has been defeated.
จับยังเนี่ยจับไปแล้วนี่หว่า ไม่ได้ครับ ตอนนี้เราไม่เข้าแล้วอ่ะจริงๆคือ เราซิล late game มันตีไม่เข้าเนี่ยครับผม
Enemy double.
ตอนนี้มัน20กว่านาที เราได้แค่ตัวบางนะตอนนี้นะครับ
Your tower has
เราตายหมดเลยว่ะทีมเราตายหมดแล้วครับผม <laughs> เฮ้ย The Fat พาไปก่อนจบเกมผมว่าจบแน่เลยว่ะ อ๋อกันไม่ได้ครับก็คือเต็มที่แล้วนะเกมนี้คือผมก็ว่าผมก็เต็มที่แล้วนะครับผม แต่แบบตัวเรามันตายกันเร็วมากเลยนะคือฝั่งเรามันตายกันเร็วมากๆนะครับผม สุดท้ายเนี่ยมันก็ยืนกันไม่ได้นะครับ นี่ไม่เสียดาว <laughs> แต่แบบว่าซิลเลนกลางก็เก่งนะผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับผม แต่สุดท้ายเนี่ยตัวโกงแค่ไหนหรือว่าเล่นดีแค่ไหนมันก็ต้องขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะครับถ้าทีมแบบว่าไม่ไหวมันก็คือไม่ไหวนะ ทำ damage ไป 31% ก็อ่ะถือว่ามารีวิวสกินใหม่ซิลตาเดียวนะครับผม เลนกลางนะครับเล่นได้นะเลนกลางผมว่าโอเคเลยนะครับผมถ้าเล่นแบบช่ำๆนี่ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับยังไงก็เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ